ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการเดินทางค่ะ การท่องเที่ยวต่างๆ โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่มีการวางแผนการท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้า การท่องเที่ยวการเดินทางครั้งนี้จะทำให้คุณมีโอกาสดีๆนะคะ ได้พบสิ่งดีๆจากการเดินทาง ในเรื่องของการงาน ตอนนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีความก้าวหน้าอย่างชัดเจน แต่มันก็ตามมาด้วยปัญหาเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งอาจจะมีการเข้าใจผิด คิดว่าคุณเนี่ยเข้าไปก้าวก่ายในงานของพวกเขา เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรอยู่นิ่งๆก็จะดี แต่ถ้าเกิดหากมีใครนะคะ มาขอความร่วมไม้ร่วมมือจากคุณ ตรงนี้คุณจะต้องให้ความช่วยเหลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกที่ดีของคุณด้วยเช่นกัน มาดูเรื่องการเงินกัน การเงินค่ะ แม้จะคล่องมือนะ แต่ในขณะเดียวกัน คุณมีเกณฑ์การใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยพอสมควร คุณจะต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายให้มากๆด้วย ไม่งั้นมันจะเกินงบที่คุณวางไว้ ส่วนเรื่องของโชคลาภ โชคลาภตอนนี้เข้ามาประปรายนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยโชคลาภจะมาจากในเรื่องงานมากกว่า ความรักอยู่ คนที่มีคู่อยู่แล้วตอนนี้ความรักเรียกว่าสดใสเรียกว่าราบรื่นค่ะ หากจะมีปัญหาก็แค่เล็กๆน้อยๆ แล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกัน ความรักของคนโสดช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณน่ะยังไม่ได้จริงจังกับใคร ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรัก แต่ถ้ามีใครเข้ามามันเป็นการคบหาแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นเอง มาดูเรื่องสุขภาพกันนิดนึงสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ ตอนนี้นะคะ อาจจะต้องดูแลตัวเองสักนิดนึง โดยเฉพาะหากมีการเดินทางไกล การเดินทางท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย อย่าลืมค่ะ พกหยูกยาติดตัวไปด้วย แล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะ ต้องระมัดระวังในการลื่น การสะดุด การหกล้ม การเดินเหินต่างๆ มาดูกันค่ะว่าเลขมงคลของคุณจะเป็นเลข 9 เลข 8 แล้วก็เลข 6